เงินปลอมเจ้ <laughs> โอ้ย ยอมแล้วเธอนี่เลยนะ
อันนี้เฮือเพ้อแล เจ้าของเฮือไปกะเลอแล ไปส่งกันแล
เลออยู่นี่แล เอ็นเลอ
ไปส่งกันแล กันจะไปกะเนอกะลูไบ
ไปกะเลอแหละ
ไปเกาะกะเนอกะลูไบ
เกาะกะเนอ
เออ
ไปลูไบนั่นเหรอ
เออ
เออ ไปบ่
ไปกะลูไบ อยู่กะเกาะกะเนอ เคยไปบ่
กันก็ฮับจ้างอยู่อีนี่กันก็ไปแหละเนาะ มึงมันคนตังเลอว่ะ จึงว่า
ต่อเลอ ไปกุนต่อเลอ
เบิ่ง มึงเป็นคนฝรั่งเหรอ
กันเป็นคนฝรั่ง แต่กันเว้าภาษาไทยแลนด์เป็น
โอ้ คือคนฝรั่งเซอ ตูเอาเซอ 1 หลอนเนาะ คนลาวเซอ 100,000 กีบ
1 หลอน
โตฟังอันนั้นอยู่ดูไบนั่นน่ะ ค่าเฮือน่ะ 1 หลอนเจ
มีประกันชีวิตเหรอ
ก็หามี
อ้าว
ก็หาเป็นเลอแหละ ขี่ไปเซอ จมน้ำตายเซอก็ตายแล้วก็แล้ว
นั่งอยู่กะเลอแหละเป็น
เออ หามีป้องกันชีวิตชีวัตเลอ
นั่งอยู่กะเลอแหละ
นั่งอยู่กะนี่แหละ
นั่งอยู่อีนี่
เออ นั่งเหรอ เอ๊ะ กันจิบ่ถึกตมมือบ่เนาะ ตมเนอะ
ไวแล้วแม่
เอ๊ะ ช่วยบ่ ฝรั่งเลย ช่วยอะ
เลอว่า
เอ๊ะ ฝรั่งหานี่เลยว่าจังบ่ไปนะเนาะ เจ้าฝรั่งนี่เลยว่านักเนาะ จังว่าฮีเยอะเนาะ มาแต่ประเทศเลยจังว่าฮีเยอะปานนั้นเนาะ แต่ละเทื่อจะกันเอ็ดลงไป สวยบ่ สวยบ่ เอ๊ะ
เอ๊ะ เลอว่าเฮือเฒ่า เลอว่าบ่ไปอ่ะ
สวยบ่ เอ๊ะ
เลอว่าบ่ไปอ่ะ
บ่ไหล อันนั้นเซอ ฮู้ภาษาลาวเนาะ
เออ
เก็บเงินก่อน
เก็บเงินก่อน
เออ คันบ่เก็บเงินเซอมันบ่ยังไปเหือนี่น่ะ จะว่าไปฮอดตังนั้นเซอ บ่ไหลเงินเซอ บ่ไหล เก็บเงินก่อน เอาเงินเหอะก่อนเจ
1 หลอน
1 หลอน
เอาให้ 3 หลอน ไปไวๆ ด่วน
ขอบเจอเนอะ Thank you. Thank you. ลงบ่ ฮอดแล้วนี่ เออ ฮอดดูไบแล้วนี่
ฮอดแล้วอ๋อ
เออ ฮอดแล้วนี่ ลง
เลยไวปานนั้น
ลงมา ฮอดแล้ว อ้าว เฮือไวนะเนาะ มันก็ไวเนาะ
เลยจ่ายเงินแล้วไวจ้า
เออ จ่ายเงินไปจ้านั่น
ขอบเจ้าเนาะ
โอ้ อีห่านั่นเลยว่าจ้า กันว่า 1 หลอน หรือว่าเฮอกันจังว่า 4 เวอเนาะ 4 เวอก็ 4 หลอนเนาะ เออ เลยว่าจ้ามือ เบิ่งมือ โอ้ย เงินปลอมเจ อีห่าฝรั่งนั่นน่ะ ตั๋วตูซะเงินปลอมเจ กันตึกตมเมือละ อีห่าฝรั่งอันนั้นน่ะ อีห่ากันตับแกนเตอมันนี่นะเนาะ กันจื้อหน้ามันเนอะ กันจื้อทรงผมมันเนอะ กันจื้อทรงผมมัน กันเริ่มไหลเงินปลอมเจ กันเริ่มไหลเงินปลอมเจ โอ้ย ยอมแล้วเท่านี้นะกันน่ะ เฮ็ดแล้วก็ล้มจมเม็ด เขาต้มตั๋วเม็ด